ยมังกรบทที่ 787 แต่งงานกับทิฟฟานี่ เฉินเฟิงเงียบอีกครั้ง สติสัมปชัญญะของเขาบอกกับว่าสิ่งที่พระสันตะปาปาโจ้พูดเป็นแค่คำพูดด้านเดียว เหตุผลที่แท้จริงต้องไม่ธรรมดาแค่นี้แน่ๆ พระสันตะปาปาที่ท่านทำแบบนี้คงจะเป็นเพราะการแข่งขันในครั้งนี้ ผมได้แชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ดังนั้นจึงให้ทิฟฟานี่แต่งงานกับผม ถูกต้องไหมครับ หลังจากเงียบอยู่พักหนึ่งเฉินเฟิงพูดเขาอยากจะยืนยันความคิดที่แท้จริงของพระสันตะปาปาโจ้ ถูกต้อง พระสันตะปาปาโจ้พยักหน้า นอกจากสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้แล้ว คุณได้แชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ยังมีเหตุผลที่สำคัญอีกเหตุผลหนึ่ง เพราะถึงอย่างไรประเมินค่าต่ำคุณก็ยังเป็นจอมยุทธที่แข็งแกร่ง ผมไม่อยากให้ทิฟฟานี่ต้องแต่งงานกับผู้ชายอ่อนแอ อย่างน้อยผู้ชายคนนั้นต้องแข็งแกร่งกว่าเธอ อนาคตข้างหน้าผู้ชายคนนั้นถึงจะปกป้องเธอได้ พระสันตะปาปาโจ้ไม่ได้ปฏิเสธในจุดนี้ แน่นอนเขาเองก็ไม่สามารถปฏิเสธในจุดนี้เหมือนกัน เพราะคนที่มีตาล้วนดูออกตอนนี้ตำแหน่งของเฉินเฟิงในวงการศิลปะการต่อสู้ของโลกอยู่สูงแค่ไหน อีกอย่างสำหรับคนระดับทิฟฟานี่และคูเรีย ความชอบและความรักเป็นแค่เรื่องเหลวไหล การแต่งงานของพวกเขามีแค่3พยางค์เท่านั้น ผลประโยชน์ เพื่อประโยชน์บางอย่างจึงยอมสละชีวิตสมรส ไม่มีความเป็นไปได้ที่สองอย่างแน่นอน คงไม่ง่ายแค่นี้หรอกมั้งครับ หลังจากผ่านการตกตะลึงเฉินเฟิงในตอนนี้นิ่งสงบลงมากแล้ว ถึงแม้พระสันตะปาปาพูดด้วยความจริงใจมาก แต่เขายังคงรู้สึกพระสันตะปาปาเก็บซ่อนเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่วันนี้ดูจากท่าทีของพระสันตะปาปาเห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดจะบอกเฉินเฟิงว่าเหตุผลที่ปกปิดเอาไว้คืออะไร ดังนั้นเฉินเฟิงเองก็ไม่คิดจะถามต่อ ว่ายังไง คุณคิดว่ายังไงบ้าง ตามหลักการหวาเซี่ยของพวกคุณเท่าหากคุณกลายเป็นสามีของทิฟฟานี่ เท่ากับว่าคุณกลายเป็นราชบุตรเขยของพวกเราคูเรีย คุณน่าจะรู้ดีคูเรียของพวกเราอยู่บนโลกใบนี้ มีอำนาจมากแค่ไหน พระสันตะปาปาโจ้พูดถึงตรงนี้ อดไม่ได้ที่จะหัวเราะแล้วพูดขึ้น ถ้าหากคุณกลายเป็นราชบุตรเขยของพวกเราคูเรียจริงๆถึงเวลานั้นคุณก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อพวกเราคูเรีย แน่นอนพวกเราคูเรียไม่มีวันปล่อยให้คุณทำฟรีๆแต่พวกเราจะให้คุณมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นพวกเราสามารถจัดหาทรัพยากรทั้งหมดที่สามารถช่วยในการฝึกฝน วรยุทธ์สมุนไพรเป็นต้นถึงขึ้นที่ว่าถ้าหากคุณยอมเปลี่ยนศาสนาบางทีตำแหน่งพระสันตะปาปานี้ผมก็สามารถยกให้คุณได้ แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นไปตามพื้นฐานที่ว่าคุณยอมแต่งงานกับทิฟฟานี่ พร้อมทั้งยอมช่วยคูเรียทำงานถ้าคุณไม่ยอมแต่งงานกับทิฟฟานี่ หรือไม่ยอมทำงานให้คูเรียผมก็ไม่มีวันบอกคุณถึงความลับของพวกเราชาวคูเรียดังนั้นผมอยากให้คุณคิดพิจารณาดูให้ดี พระสันตะปาปาโจ้พูดถึงตรงนี้ แล้วชำเลืองมองเฉินเฟิงพร้อมกับเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบ เฉินเฟิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆพูด พระสันตะปาปาที่เคารพเหมือนอย่างที่ผมพูดเอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ในสายตาของผมทิฟฟานี่เป็นผู้หญิงที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ สามารถได้รับความชอบจากเธอเป็นเกียรติของผม แต่บนโลกใบนี้มีอะไรหลายอย่างมาก ที่ไม่ได้แค่อาศัยความชอบก็สามารถแก้ไขจัดการได้ ถึงแม้เฉินเฟิงอยากจะรู้มากพระสันตะปาปาโจ้อยากให้เขาทำอะไรกันแน่ แต่เวลานี้เขากลับข่มความสงสัยเอาไว้ เขาเริ่มด้วยการชมทิฟฟานี่ด้วยความจริงใจ หลังจากนั้นน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนกระทันหัน พูด ดังนั้นขอบคุณสำหรับความหวังดีของพระสันตะปาปาและธิดาเทพแห่งพรรค แต่ผมไม่สามารถแต่งงานกับธิดาเทพแห่งพรรคได้ครับ อะไรนะ ตกใจกับคำพูดของเฉินเฟิงสีหน้าของธิดาเทพแห่งพรรคทิฟฟานี่เปลี่ยนไปทันที เธอรู้สึกเหมือนถูกสั่งประหารกระทันหัน เงยหน้าขึ้นด้วยความตกตะลึงมองดูเฉินเฟิงอย่างไม่อยากจะเชื่อ ความรู้สึกนั้นเหมือนกำลังถาม ทำไม สีหน้าของพระสันปาปาโจ้เคร่งขรึม เฉินเฟิง จากที่ผมดูคุณเป็นคนฉลาดคุณน่าจะรู้ดีสิ่งที่ผมพูดกับคุณเมื่อกี้มันหมายความว่าอะไรเมื่อคุณแต่งงานกับทิฟฟานี่สิ่งที่คุณจะได้รับเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจินตนาการได้ นอกจากอำนาจของพวกเราคูเรียแล้ว คุณยังจะได้รับทรัพยากรนับไม่ถ้วนในการฝึกศิลปะการต่อสู้ มีทรัพยากรเหล่านี้ในอนาคตข้างหน้าคุณมีความเป็นไปได้สูงมาก นั่งบนบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก กลายเป็นหนึ่งในยอดฝีมือที่เก่งที่สุดในโลก ดังนั้นผมอยากให้คุณคิดพิจารณาดูอีกสักหน่อย เก็บคำตอบก่อนหน้านี้กลับไปก่อน พระสันตะปาปาโจ้ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ดังนั้นเขาจึงดึงสติกลับมาจากความตะลึงงันได้อย่างรวดเร็ว จากที่เขาดูนั้นเฉินเฟิงไม่มีเหตุผลใดๆในการปฏิเสธเขา ต่อให้เฉินเฟิงไม่ชอบทิฟฟานี่เฉินเฟิงก็ไม่ควรปฏิเสธคูเรียเพราะสิ่งที่คูเรียสามารถนำพามาให้เฉินเฟิงไม่เพียงแต่อำนาจมหาศาลแต่ยังเป็นความหวังในการเป็นยอดฝีมือสูงสุดของโลก พระสันตะปาปาผมเข้าใจความหมายของพระสันตะปาปาครับ ผมเองก็รู้ด้วยตำแหน่งของท่านแล้วไม่มีวันหลอกผมอย่างแน่นอนถ้าผมแต่งงานกับทิฟฟานี่ผมสามารถกลายเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดบนโลกใบนี้ และสามารถเป็นหนึ่งในยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลก เฉินเฟิงพยักหน้าตั้งแต่ต้นจนจบเขาล้วนรู้ดีพระสันตะปาปาไม่มีวันเอาของพวกนี้มาล่อลวงเขา แต่เขาก็รู้ดีสิ่งที่พระสันตะปาปาให้เขาทำต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะถึงอย่างไรบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆมักจะพูดกันว่าโอกาสมาพร้อมกับความเสี่ยงดังนั้นเรื่องที่พระสันตะปาปาให้เขาทำต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน แล้วทำไมคุณถึงปฏิเสธฉันคะ หลังจากตกตะลึงทิฟฟานี่อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นจากที่เธอดูเฉินเฟิงไม่มีเหตุผลใดๆในการปฏิเสธเธอ หรือเป็นเพราะคุณไม่ชอบฉันหรือเป็นเพราะคุณไม่รู้สึกดีกับฉัน ทิฟฟานี่ห้ามใจไว้ไม่ได้จึงถามอีกหนึ่งประโยค เปล่าครับครับครับผมขอพูดอีกครั้งนะครับสิ่งที่ก่อนหน้านี้ผมเชยชมคุณไม่ได้พูดโกหกแต่พูดจากใจจริงและผมก็รู้สึกดีกับคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็ยินดีจะแต่งงานเป็นภรรยา เฉินเฟิงส่ายหน้าเขาไม่อยากให้การปฏิเสธของตนทำร้ายทิฟฟานี่ นอกเหนือจากนี้เช่นเดียวกับที่เขาพูดเมื่อกี้เขารู้สึกประทับใจในตัวทิฟฟานี่ แล้วทำไมคุณถึงปฏิเสธผม พระสันตะปาปาโจ้เอ่ยปากพูดอีกครั้งเข้าประเด็นทันที เพราะผมมีภรรยาแล้ว คำตอบของเฉินเฟิงสั้นๆและหนักแน่น ได้ฟังคำตอบของเฉินเฟิงทิฟฟานี่หยุดชะงักทันทีเธอรู้ว่าเฉินเฟิงมีภรรยาแต่จากที่เธอรู้ภรรยาของเฉินเฟิงเป็นแค่ผู้หญิงในตระกูลเล็กๆธรรมดาคนหนึ่งของประเทศหวาเซี่ยถึงแม้จะสวยแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่คู่ควรกับเฉินเฟิงในตอนนี้ คุณเฉินเฟิงผมรู้สึกว่าเหตุผลนี้ของคุณมันไกลตัวไปหน่อยผมและทิฟฟานี่ล้วนรู้ดีว่าคุณมีภรรยาแต่พวกเรายังคงพูดสิ่งที่ผมบอกคุณไปก่อนหน้านี้คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร ไม่รอให้เฉินเฟิงเอ่ยปากพระสันตะปาปาโจ้พูดขึ้นพวกเราคิดว่าระหว่างคุณกับภรรยาคนนั้นเป็นเกมคนละระดับกันก่อนหน้านี้เธอไม่คู่ควรกับคุณเธอในตอนนี้ก็ยิ่งไม่คู่ควรกับผมดังนั้นขอแค่คุณต้องการคุณสามารถหย่ากับเธอได้ตลอดเวลาแล้วแต่งงานใหม่กับทิฟฟานี่ ขอโทษด้วยครับพระสันตะปาปาที่เคารพผมทำไม่ได้เฉินเฟิงส่ายหน้าพูดอีกครั้งเสียงไม่ดังมากแต่น้ำเสียงหนักแน่นเป็นพิเศษภรรยาของเซี่ยเมิ่งเหยาตอนที่ชีวิตของผมตกต่ำที่สุดลำบากที่สุดเธอไม่ทอดทิ้งผมสนับสนุนทุกอย่างที่ผมทำมอบทั้งชีวิตของเธอให้กับผมดังนั้นผมไม่มีวันทำให้เธอผิดหวัง คุณแน่ใจ สีหน้าของพระสันตะปาปาแปรเปลี่ยนเป็นไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ เห็นได้ชัดเขาคิดไม่ถึงจริงๆเฉินเฟิงจะทำเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อสิ่งที่เรียกว่าความรักทิ้งอำนาจและผู้หญิงที่สวยและเก่งอีกคนได้ แน่ใจครับเฉินเฟิงตอบกลับอย่างตรงไปตรงมา ได้ฟังคำพูดของเฉินเฟิงอีกครั้งสีหน้าของทิฟฟานี่ซีดขาวเล็กน้อยเธอก้มหน้าลงอีกครั้งแต่ไม่ได้เขินอายและตื่นเต้นอีกต่อไปเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง คนหนุ่มสาวไม่พูดไม่ได้จริงๆสิ่งที่คุณเลือกและเหตุผลเกินความคาดหมายของผมพระสันตะปาปาโจ้พูดอีกครั้งเขาพูดอย่างทอดถอนหายใจหนึ่งประโยคแล้วพูดต่อแต่ว่าผมอยากให้คุณคิดพิจารณาให้ดีในเวลาเดียวกันผมอยากจะเตือนคุณกงปุ่นเหย่อู่โซโลและหงเทียนป้าทั้งสามคนล้วนจะฆ่าคุณอีกทั้งตอนนี้พวกเขาน่าจะนอกเมืองวาติกันแล้วขอแค่คุณยอมแต่งงานกับทิฟฟานี่คูเรียสามารถช่วยคุณคลี่คลายอันตรายถึงขั้นที่ว่าสามารถช่วยคุณกำจัดพวกเขา ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่788ทำการเลือก